เขือใส่ปลาดุก พริกอเนกประสงค์ของเราค่ะจ้ะต้องแบบนี้ มีน้ำปลาแดกแล้วก็มีผงชูรสหน่อยนึง น้ำพริกปลาดุกมะเขือเผา Nulek Channel ค่ะ กินแล้วเฮ็ดกับช่อง Nulek Channel ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> สามีคอย สิเฮ็ดกับข้าวให้สามีพี่น้อง ตำปลาดุกแม่นอยู่ดอกตำปลาดุก ตำปลาดุก ปลาดุกเฮาปลาดุกย่างอะค่ะเฮาสับไว้ เฮาสับแล้วเฮาสิมาตำค่ะ บักเขือ ตำบักเขือใส่ปลาดุก แม่นเนาะตำบักเขือใส่ปลาดุก กับน้ำพริก ใส่น้ำพริกอเนกประสงค์ของเราค่ะ ปลาดุกเราปลาดุกย่างนะคะ เราแกะออกมาแล้วเราก็สับ ให้แกะก้างออกให้หมดนะคะ แล้วเราก็มาตำ เราเผามะเขือ ตำบักเขือเผาจ้ะใส่ปลาดุก ก็ทำน้ำพริกอะเนาะ น้ำพริกปลาดุกมะเขือเผาสิแม่นจังซี่แหละ ตำ บ้านเฮาก็เอิ้น เฮียนบักเขือแหล้วเนาะ ค่ะ แต่อันนี้สิ เนี่ยค่ะพี่น้อง ผู้เฒ่ากินจ้ะต้องแบบนี้ ชูรสนิดนึงค่ะ
หาป้าหน่อยเดินไปอีก
ที่สำคัญ ปลาแดกใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้าต้มแล้วนะคะ เรียบร้อย ค่ะมีน้ำปลาแดกแล้วก็มีผงชูรสหน่อยนึง มันแข็งไปพี่น้อง พ่อใหญ่บ่มักน้ำพริกแข็งๆจ้า เติมน้ำซุปเลยค่ะ เติมน้ำซุปก็ได้ สิได้มีน้ำเนาะ สิได้เป็นน้ำ 2 ช้อนเลย 2 ทัพพีเลย น้ำพริกปลาดุกมะเขือเผา นี่ ใส่น้ำพริกอเนกประสงค์ พริกคั่วอเนกประสงค์ของเราค่ะ ใส่ลงไปเลย
เลิศค่ะ
ง่ายๆค่ะ ทำกินง่ายๆ อร่อยอร่อย เรามีพริกคั่วประจำอยู่แล้ว พริกคั่วเราก็มีหอมกระเทียมค่ะ หอมกระเทียมอยู่ในนี้แล้ว ในพริกคั่วแล้ว เราไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้วค่ะ ใส่พริกอย่างเดียว ชิม ชิม ชิมค่ะ ชิม
ไปเรียนข้างนอก แล้วก็เลยไปห้าง
ใส่ปลาแดกอีกจ้ะพี่น้อง ปลาแดกอีกกะพี่หนึ่ง เผ็ดบ่เผ็ดเติมเอาเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อเด้อ โอ้ ผู้เฒ่าหิวข้าวจ้ะ ผู้เฒ่าหิวข้าว กับลูกค้าซั่วสิแล้วเนาะ ติดลูกค้าอยู่ค่ะ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง เบิ่งน้ำพริกข่อย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริก เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริก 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 น้ำพริกปลาดุก ตำน้ำพริกปลาดุกมะเขือเผา มะเขือเผา อะไร ตำ บอกบ่ถูก ตำน้ำพริกปลาดุกมะเขือเผาค่ะ
เลิศค่ะ
พริกคั่ว ใส่พริกคั่วของเฮาค่ะ แซ่บๆ พี่น้อง ผัวหิวข้าวแล้ว <laughs> ง่ายๆค่ะ ปลาร้า ชูรส แล้วก็พริกเผาของเรา จบ
Okay.
น้ำแข็งแล้วก็มีการเรียกคืนน้ำแข็งที่ส่งไปกลับมาหมดเลยนะคะ คือทางด้านผู้ที่ติดเชื้อโรงงานน้ำแข็งในพื้นที่ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ปลาเผาลอก ถ้าเผ็ดก็เติมอีกนะคะถ้าจะเอาเผ็ด
รายจากนะคะทั้งหมด 151 รายเนี่ยก็เป็น